ครับ สวัสดีอีกทีหนึ่งนะพี่น้องเนาะ สี่ผ้าพี่น้อง ออกจาก อำเภอหนองเรือนะครับ กินข้าว กินก๋วยเตี๋ยวแล้วแล้วก็ ยังบอกพี่น้องไว้นะครับ คลิปที่แล้วแต่พี่น้องที่ตามคลิป Winya ก็สิฮู้เนาะ Winya ว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งถนน ถนนน้ำท่วม ระหว่างแยก ภูเวียงนะครับ ออกจากอำเภอหนองเรือไปจักหน่อย ข้ามแม่น้ำเส้นไป ตีขวาเข้าอำเภอหนองเรือ น้ำท่วมกุปี ปีที่แล้วก็ท่วมปีก้อนก็ท่วม ตาดถนนมาเลย แล้วก็จะมีการเฮ็ดถนนไม้ยกระดับถนนขึ้นนะครับ บ่ฮู้ว่าแล้วไป ตอนนั้นมาย่ำใดโอ้ลำบากครับเส้นนั้นลำบากมากเลยนะเขาเจ้ากำลังก่อสร้างอยู่นะครับนะอ่ะไปติดตามเบิ่งครับนะ Winya เริ่มคลิปจาก อำเภอหนองเรือนะครับ มาแวะกินก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ ร้านอยู่ใกล้นะครับ ก๋วยเตี๋ยวโคเด้งนะครับนะ มากินแล้วก็ลุยต่อนะครับเนาะ ว่าพี่น้องไปเบิ่งถนน ที่เขาเจ้ายก ยกให้มันหนีน้ำนะครับ จากน้ำท่วมกูปีตาด ถนนล้นถนนรถแล่นสัญจรแทบบ่ได้นะครับมันติดเนาะ ตอนนี้ Winya สีเลี้ยวซ้ายนะครับเนาะเลี้ยวซ้ายไปทาง อำเภอชุมแพพุ่นละนะครับนะขอนแก่นอยู่ด้านขวามือเนาะออกมาทางพี่นี่ขอนแก่นอยู่ทางพี่ Winya จะออกซ้ายมือไปเลยนะครับนะ ผ่านลาดเลยตอนนี้เริ่มคลิปจาก อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับนะ ครับ ไปไปเบิ่งครับถนนเส้นนั้นเป็นยังไงแน่ แล้วหรือยังนะครับ น้องก็สิได้ฮู้เดินทางไปมาก็สิได้ ทราบได้รู้นะครับนะ ว่าเป็นจังไดเนี่ย นี่ครับโรงเรียน นะครับ โรงเรียนหนองเรือที่ว่า สร้าง นักกีฬาโด่งดังหลายคนนะครับนะ โอ้ สุดยอดถนนตรงนี้แล้วแล้วนะครับนะ ออกจากตัวอำเภอหนองเรือออกมา หน้าโรงน้ำตาลนี่แหละครับ ตอนนั้นมาย่ำในถนนที่นี่บ่ทันแล้วจักเสียมาแล้วแล้วนะครับนะ เนี่ยโรงน้ำตาลมิตรผลนี่แหละครับ ของอำเภอ หนองเรือกับมีโรงน้ำตาลนะครับเนี่ย ตรงนี้แล้วแล้วถนนตรงนี้แล้วแล้วโอ้ สะพานตรงนี้ก็แล้วเอ้าน้ำยังมาลายเลย เพื่อพึ่งพึ่งอยู่ โอ้ยกวางเลยพี่น้องกวางขวาง บึงบังเลย นะครับ กวางขวางเลยพี่น้องเพีย ตะกี้บ่มีเด้ตะกี้มีจะเล่นผุดเด้เอ้า เขาเจ้าเฮ็ดหยังรูปร่างแบบนั้นถนน อยากตีเส้นได้ไล่ หมายความว่าจังไดอยู่นี่ นะครับ อืม โอ้เฮ็ดรองรับด้านโน้นเฮ็ดรองรับด้านโน้น ขยายถนนด้านนี้ออกมานะครับ กว้างก็เก่าหลายครับกว้างก็เก่าหลาย ครับกว้างก็เก่าหลายนะครับเนาะ ถนน หมายเลขสิบสองนะครับเนาะหมายเลขทางหลวงสิบสองนะครับ ตอนนี้มุ่งหน้าไปทางอำเภอชุมแพนะครับเนาะ มุ่งหน้าไปทางอำเภอชุมแพพุ่นละ แต่เฮาสิบ่ไปฮอดชุมแพ นี่สะพานที่เฮาข้ามนี่คือแม่น้ำเชิญนี่เห็นไหมครับ แม่น้ำเซินนี่นะนะครับเนาะ ยามน้ำมายามใดล้นเลยเนี่ย ปิมนะครับ น้ำเซินไหลบ่ทันล้นทะลักเลยนะครับเนาะ ล้นทะลักเลยเนี่ย โอ้ถนนดีแล้วเลยครับเด้อ ตรงข้อสะพาน แม่น้ำเซินก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮามาฮอดนี่แนมเห็นป่าเขียวๆยุ่งนะเฮาเฮาตีขวามือเด้อครับเด้อ เฮาบ่ตรงไปทางอำเภอชุมแพเด้อครับเฮาสิเข้าอำเภอภูเวียง นะ เนี่ยลูกศรเขาเจ้าบ่บ่งบอกเห็นว่าชุมแพให้ให้ให้ออก ออกออกตรงซ้ายมือเด้อครับเลนซ้ายมือ เด้อครับเด้อสังเกตเด้อครับสังเกตเนาะ อันเฮาสิไปอำเภอภูเวียงเฮาต้องอยู่เลนขวามือนะครับผ่านสะพานแม่น้ำเซินมาแล้วนะครับ เขาก็แนมไกลๆจักน้อยเห็นเห็นปะ ป้ายสีเขียวๆเนี่ยนะครับเห็นปะ ตรงขึ้นไปพุ่นก็ ไปอำเภอชุมแพนะครับ อำเภอชุมแพเลยนะครับ อาลาดเลยเห็นปะ ชุมแพเพชรบูรณ์นั่นเฮาอยู่ เลนซ้ายมือสุดเลยนะครับเฮาสิเข้าภูเวียงอำเภอภูเวียงนี่เห็นปะนี่ หมายเลขถนนสองศูนย์สามแปดนะครับนี่ เลี้ยวเลยครับเลี้ยวฟ้าบเข้ามาเลยนี่เตียวเลนขวามือเด้อครับเด้อ จะสิตรงพุ่นเด้อตรงพุ่นเขาบ่ได้เด้ ตรงยูเทิร์นกลับมาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ นี่ขวามือเข้ามาตรงไฟแดงนี่แหละครับนี่ นะครับ มากับมาล่อไฟแดงจักน้อยนะพี่น้องนะ สังเกตง่ายๆก็คือไดโนเสาร์ สู้ข้อโกโดอยู่นี่แหละครับเนี่ย เนี่ยไดโนเสาร์ใหญ่สู้ข้อโกโดอยู่นี่ นั่นเห็นว่านะ โอ้จึงพึ่งยืนยืนอาปากซิเว <laughs> คู่เฮาอยู่นั่นนะ ไปนะ ไป นะครับ พุ่นละมาจากชุมแพทางพุ่น เฮาต้องเข่านี่เห็นไหม ไก่ย่างนี่ยังนี่ ไก่ย่างหนองเรือเตี๋ยว <laughs> ไก่ย่างหนองเรือว่ามันเขาส้นกว่า โอ้ไก่ย่างหนองเรือว่ามันไก่ย่างไอ้ ผู้เวียงแมนตัวนี้ไก่ย่างหนองเรือนะครับเขตนี้ล่ะพุ่นนะ คนจอดซื้อเป็นแถวเลยนะไก่ย่างหนองเรือพุ่นนะ ก็มาลองชิมเบิ่งนะครับนะ หนองบัวลำพูเก้าสิบสี่กิโล ศรีบุญเรือง หกสิบเอ็ดกิโลนะครับเนาะไก่ย่างเห็นป่ะพุ่นอ่ะ พุ่นอ่ะเขาเจ้าโบกมือไวๆเย็นนะ อืม อ้าวคือสิแล้วแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยซ่อมเบิ่ง ไก่ย่างเครื่องดื่มนี่นะ เพราะว่ามันไก่ย่างภูเวียงบ่แม่นตัวนี้ไก่ย่าง หนองเรือว่าซั่นมาแต่ว่าแยกเข้า แยกเข้าไปทางอำเภอ ภู ภูเวียงนะครับเนาะ บ่แล้วก็ ใกล้เคียงแล้ววะ นี่ นี่เห็นบ่ คิดเบิ่งดูครับน้ำมาจากอำเภอ ชุมแพเนาะตาดตาดถนนมาเลยเด้ครับตาดถนนมาเลยเด้ นะครับ เขาเจ้าเฮ็ดใหม่แล้วไปเนาะถนนพี่น้อง สิแล้วบ่แล้วก็สิได้ฮู้กันมื้อนี้ล่ะ นะครับ แล้วบ่แล้วก็สิได้ฮู้กันมื้อนี้ พี่น้องเดินทางกันได้สะดวกสบายนะครับเนาะ สะดวกสบายสะดวกสบายแล้วไป นี่ เขตโรงเรียนลดความเร็ว แสดงว่าแล้วแท้แน่นอนพี่น้อง สังเกตเบิ่งถนนใหม่ๆเสาไฟอากลากสิ อืม แม่นบ่ อืม อืมข้างหน้าเฮานี่แหละครับเนี่ย แนมไปเห็นแล้วนะ แสดงว่าเสร็จสมบูรณ์แท้ๆล่ะพี่น้อง นะครับนะ นั่นเห็นบ่น่ะ ตีเส้นจราจรใหม่ๆเอี่ยมๆอยู่นั่น โอ้ หมู่บ้านพึ่งเพิ่นว่าเอ้า หาดพัทยาสองคุณนี่เห็นว่าถนนนี่ เห็นไหมมานี่เทลาดยางใหม่ๆอยู่นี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 ่ แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเอาสะดวกสบายละบาดเลยนะครับเนาะ ฝากถึง เอฟ ซี ถ้าเดินทางไปอำเภอภูเวียง แยกจาก ไฟแดง ถนนหมายเลข สิบสองเข้ามานี่ถนนแล้วแล้วครับตีเส้นจราจรเรียบร้อยแล้ว โอ้ หวังว่า น้ำคงสิบ่ท่วมนะครับมันก็บ่แน่นะครับเบิ่งทุ่งนาครับกับถนนนี่ไล่ๆกันเลยเด้ นะครับแต่ว่าก็สูงกว่าถนน สูงกว่าทุ่งนาหลายเติบอยู่นะครับนะ นี่ เนี่ยที่ Winya ขับรถอยู่ตอนนี้น้ำนี่ท่วมหมดเลยครับเนี่ย ช่วงฝนตก น้ำไหลๆมานี่หลากลงมานี่นี่หลากจากทุ่งนาลงมานี่แหละครับเนี่ย เนี่ยเดี๋ยว Winya สิอยู่ซ้ายมือสุดๆโอ้ยกขึ้นสูง เฮีย พี่น้องพุ่นอ่ะ ยกขึ้นสูงมากเลยนะครับ เนี่ยเห็นได้ชัดเลยนี่ครับ เป็นที่กันน้ำอย่างดีเลยโอ้ยสุดยอดสุดยอดนี่นี่คลองน้ำอยู่นี่เห็นไหมครับนี่ นี่ โอ้เขาเจ้าเฮ็ดอย่างดีเลย คือข้างๆถนนนี่เขาเจ้าเป็นเทคอนกรีตลาดถนนไว้เลยครับบ่ให้มันมันบ่ให้ถนนสไลด์ลงไปแม่นบ่นี่นะครับ สูงกว่าเก่าหลายครับ สูงกว่าเก่าบักแห้งเลยเนี่ยนะครับ เนี่ยคลองนี่ละนะครับคลองนี่เลยโอ้โหสุดยอดสุดยอดนะครับ สูงกว่าเก่าบักเหลือข้างหน้าเลยนะครับนะสุดยอดสุดยอดเอาบ่ต้องห่วงแล้วครับ พี่น้องบ้านนี่น้ำสิมาพิสูจน์เบิ่งบ่ <laughs> น้ำน้ำสิมาทดลองถนนใหม่บ่น้อนี่เนาะเนี่ยครับก็เจ้าเทเทเลยเนาะเดี๋ยว Winya สิลงไปเบิ่งจักหน่อยบ่เนาะครับเขาเจ้าเฮ็ดดีนะครับเนาะเอาเอาสิลงไปเบิ่งจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะลงไปเบิ่งจักหน่อยก็ไปพิสูจน์กันนะครับเนาะเดี๋ยวลงไปเบิ่งจักเข้าครับพี่น้อง Winya ลงมาเลยนี่ ลงมาพิสูจน์กันเห็นเลยมีขั้นใดลงไปพร้อมนะครับ เอาพี่น้องสูงกว่าเก่านี่หลายเลยนะครับ สูงกว่าเก่าหลายเลยพูดนะเบิ่งดูยกขึ้นกว่าเก่าสูงบักแห้งนะครับ สูงบักแห้งเลยเนี่ย เห็นบ่กันน้ำเอาพี่น้องเบิ่งกันน้ำกันน้ำอยู่เสาไฟเห็นบ่ที่ว่าดำๆเห็นบ่นั่นน่ะนะนั่นดำๆมานะครับนะสูงก็น้ำขึ้นมาประมาณเมตรถึงสองเมตรประมาณนั้นนะครับ แนมด้วยตาเปล่านะครับ คิดว่าถ้าน้ำล้นถนนเส้นนี้ก็บ่ธรรมดานะครับ เบิ่งแล้วเราสะพานนี่ก็จะยกยกไม้เบิดเลยเนี่ยนี่นะครับ ยกขึ้นสูงไม้เบิดเลย อัปเดตขึ้นมาเบิดนะครับถนนสวยงามเลยพี่น้อง สวยงามเลยนะครับอุ้ยเบิ่งพี่น้องนี่เบิ่งด้วยเบิ่งน้ำมันสิมาคอยมาแห้งซ้ำใดเอานี่เขาเจ้าเฮ็ดรองรับบุ้ยลึกบึงเลยพี่น้องลึกบึงเลยเนี่ยนี่นะครับ เนี่ยโอ้ยนะครับ กว้างขวางนะครับ กว้างขวางเลย ยกขึ้นสูงมาก ยกขึ้นเหนือน้ำคาบน้ำเก่าบักหลาย แสดงว่าน้ำเขื่อนปีที่แล้ว ยังมีคาบอยู่ครับแต่ยังบ่ถึงถึงท้องสะพานเลยเด้เนี่ยนะครับแสดงว่าปีที่แล้วน้ำเขื่อนมูลัดมันก็ถือว่าหันพี่น้องที่ตามคลิป Winya เนาะน้ำเขื่อนมูลัดเกินความจุได้พี่น้องนะครับแต่มาอยู่นี่เห็นคราบน้ำเห็นมาอยู่ตรงเสาตรงเสาเห็นปะคราบน้ำแดงๆแม่นเบิดเลยนะแต่พอท่านได้ฮอดท้องสะพานก็บ่งบอกว่าสะพานนี่สูงนะครับ สูงขึ้นนะครับสะพานนี่เฮ็ดสูงขึ้นใหญ่นะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ สวยงามเลย มาตรฐานก็ว่าได้นะครับ ถือว่ามาตรฐาน พี่น้องที่เดินทางสัญจรถนนเส้นนี้นะครับ สบายใจได้เลยนะครับ ถนนสูงมาก ถนนเฮ็ดสูงมาก สวยงามมาก สูงกว่าห้อยน้ำเดิมที่น้ำทะลักลงมาจากอำเภอชุมแพ จากภูผาม่านไหลลงมานี่แม่นบ่ครับ เขาเจ้าเฮ็ดรองรับน้ำโดยตรงเลยนะครับเฮ็ดหนีน้ำโดยตรงเลยนะครับ เอาเดี๋ยวพี่จ้าสิขี่รถไปติดตามเบื้องด้านนู้นนะครับ ว่าฮอดเฮ็ดฮอดไสนะครับเนาะไปเบิ้งนะครับสะพานนี่สูงมากเฮ็ดเฮ็ดได้สูงมากนะครับเฮ็ดเฮ็ดได้สูงมากเลยนะครับ สวยงามนะครับอ่ะคอยติดตามเบิ้งครับ ถ้าเกิดว่าปีนี้น้ำมากหน่อยทั้งใดคอยติดตามเบิ้งว่าน้ำตรงนี้สีหลายซ้ำใดสีหน่อยซ้ำใดคอยติดตามนะ Winya สิพาเบิ้งติดตามเบิ้งถนนนะครับนะครับ Winya ขึ้นมาถึงรถแล้วแนมเบิ้งคาบน้ำเบิ้งดูครับคาบน้ำตรงเสาไฟเห็นปะต่ำก็ถนนประมาณเมตรกว่านะครับ เห็นได้ชัดนะครับเอาไปที่ตามเบิ้งเฮ็ดฮอดไสนะครับนะไปเบิ้งดูโอ้เฮ็ดมาตรฐานเลยครับ ตรงนี้กับเป็นเสาไฟอารามให้เห็นเลยนะครับเนาะสวยงามเลย ไปดูกันนะครับ อืมขายกล้วยเพียร่องน้ำตรงนั้นก็เฮ็ดเฮ็ดเพื่อระบายน้ำคือกันนะครับ อาจสิระบายน้ำหลายๆจุดหลายๆบอนเพื่อมาลงลงคลองว่าหันนะครับเนาะอืมงามครับ เขาเจ้าเฮ็ดงามเฮ็ดสูงมาตรฐานเลยเหนือน้ำเอ๊ะบัดมีป้ายข้างหน้าป้ายสีส้มๆสีจังซี่ก็บ่งบอกถึงการก่อสร้างได้ล่ะครับนี่นะลดความเร็วสั่นลดความเร็วนะครับลดความเร็วนะครับ ทางกำลังก่อสร้างโปรดระมัดระวังเอ้าก่อสร้างอิหยังอีกเนาะพี่น้องเอ้ยงานก่อสร้างข้างหน้าว่าจะก่อสร้างอิหยังอีกเนาะพี่น้องเอ้ยอืมนะครับ ถนนเส้นนี้หมายเลขถนนสองศูนย์แปดสามเนี่ยเบิ่งหันเนาะจำบ่ได้แล้วโอ้ยลืมจ่อยพี่น้องเข้าอำเภอภูเวียงเนาะเข้าอำเภอภูเวียงนะครับเด้อแต่นี่มันก็อยู่ในเขตอำเภอหนองเรือเด้ล่ะครับ ติดป้ายเขตอำเภอหนองเรืออยู่เลยครับครับสีในเขตอำเภอหนองเรือล่ะครับ เนี่ยเพิ่งคลองน้ำเขาเจ้าบอกไงเด้ออืมติดป้ายบางหันก่อสร้างถนนอีหยังเนาะพี่น้องแสดงว่าเขาเจ้าก่อสร้างถนนเนาะข้างในเนาะแสดงเฮ็ดถนนพี่น้องเฮ็ดถนน นี่ สิขยายถนนให้กว้างหรือจั่งใดน้อ นะครับ เนี่ยเขตแบบนี้ อืม ไปเบิ่งจักหน่อยพี่น้อง นี่ มีเห็นคนงานเขาไหมเขาเจ้าไม่ขยายงานอยู่ มาวัดอยู่ อืม เขาเรียกมันเขาเจ้าสิเฮ็ดถนนต่อยาวเข้าไปเลยเนาะครับเนาะ บ่แน่นะครับแต่ว่าบ่ทันได้ลงมือเฮ็ดนะครับอาจสิวัดอยู่ นะเห็นเจ้าที่มาวัดอยู่หั่นเนาะ เอาไม่ยากไม่ยังหลายดอกเดี๋ยววนวนกลับไปเบิ่งตรงนั้นก็แล้วกันเนาะเดี๋ยว ตรงนี้นะครับถนนที่เขาเจ้าเฮ็ดมือใดลงมือมือใด Winya สิพามาติดตามเบิ่งนะครับเนาะ Winya กลับรถมาแล้วนะครับกลับรถมาเพราะว่าที่เห็นป้ายว่างานอ่ากำลังขยายถนนทำถนน ก็แสดงว่าเขาเจ้าบ่ทันเฮ็ดก็คือก็สิมีโครงการนั่นล่ะซ่อมเบิ่งมีมาตีเส้นตีหยังอยู่นะฮะ คือหมายถึงว่าตีหมุด เพื่อพร้อมสิขยายนี่เห็นบ่ นี่ นี่เห็นบ่ครับ มีพนักงาน กำลังสิเตรียมพร้อมนะครับตีมาตีวัดตีหยังเนาะ เพื่อสิขยายถนนเมื่อใดจั่งใดเนาะครับเนาะ ไปกลับไปเบิ่ง ตรงถนนที่สร้างใหม่ที่ยกระดับใหม่หั่นเนาะ นะครับ ถนนข้างหลังว่าหันถ้าเขาเจ้าเฮ็ดมือใดขยายมือใด Winya ก็สิได้มาเกาะติดให้พี่น้องเบิ่งเนาะคอยติดตาม ให้กำลังใจกันนะครับ แล้วคอยติดตามคลิป Winya ไปเรื่อยๆสิได้ทราบนะครับนะ พี่เดี๋ยวเขาเจ้าเริ่มจากพี่เลยครับถนนน่ะเริ่มจากพี่เลย สูงจากพี่ไปเลยนะครับ ระยะยาวเลยนะครับ เพียเสาไฟเอ้า คือเซ่แล้ว เมาเซ่บ่ นะครับ ตะวันเนื้อย่างเพิ่นว่าโอ้ เป็นเนื้อย่าง เห็นบ่ครับสูงเลยเด้ Winya ขับรถอยู่พี่ ขับรถไปนี่เสาไฟนี่สิเห็นคราบน้ำ แดงแดงแดงบ่ถึงถนนครับ ไม่ถึงถนนแน่นอน ถ้าถนนน้ำล้นถนนเส้นนี้ก็บ่งบอกว่าน้ำสุดยอดแล้วนะครับนะ เนี่ยครับโอ้ยสูงอีหลีครับ เห็นงามอีหลีครับนะ ตกลงนะครับว่าถนนเส้นนี้เขาเจ้าเฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ยกถนนหนีน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถนน เส้นที่เข้าไปอำเภอภูเวียงนะ เสร็จเรียบร้อยนี่สะพานก็ยกสูงขึ้นเรียบร้อยนะครับนี่ ยกสูงเรียบร้อย สวยงามเป็นที่เรียบร้อย เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ พี่น้องเนาะเสร็จแล้วนะครับ พี่น้องเดินทางมากับบ่ต้องกังวลนะครับ บรรยากาศนะครับพุ่นละฝนน้ำฝนน้ำนั่นก็มาจากทั้งผู้พุ่นละครับ มาจากภูเขียวภูเวียงทางพุ่นละนะครับนะอยากงามเลย ผมชอบใจตรงไหนด้วยว่า ตรงที่ว่าอ่าข้างถนนที่ว่ามันมันเรียบลงข้างล่างมันเขาเจ้าเทคอนกรีตเลยนะครับบ่ให้ถนนพังเลยเด้กันน้ำเซาะน้ำหยังเลยเว้ยนะบ่งบอกว่าเขาเจ้าเฮ็ดดีมากนะครับนะ ครับ Winya กะผมมีอย่างหลายก็มาติดตามถนนหนทางที่เขาเจ้าเฮ็ดไว้ยกระดับไว้ น้ำท่วมประจำถนนเส้นนี้นะครับล้นประจำยามน้ำมายามใดถนนเส้นนี้รถติดเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเลยนะครับ เพราะว่าแล่นบ่ได้เพราะรถใส่หลายสัญจรไปหลาย เพราะวันแล่นออกจากขอนแก่นเข้าไปทางหนองบัวลำภูนะครับ ออกจากหนองบัวลำภูเข้ามาขอนแก่นได้ถนนเส้นนี้นะครับ ไปทางชัยภูมิก็ได้ลัดตรงชัยภูมิก็ได้นะครับยาวอาลาดเลยนะครับถนนเส้นนี้มีพี่น้องประชาชนสัญจรหลายแล้วก็ใส่หลายเนาะเขาเจ้าก็เฮ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะครับ Winya ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ตามแต่คลิปนี้มีประโยชน์ได้ความรู้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Winya ในเด้อนะครับ ติดตามให้กำลังแรงใจกันไปนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ซิว่า จะพาไปเที่ยวหม่องใดไปชมหม่องใดนะครับเนาะครับคลิปนี้สวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยไปกัน